ครับก็สวัสดีกับช่องเก็ตเก๋ Channel นะครับผม วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับ อากาศเย็นๆสบายนะครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ ก็เช้านี้เราจะพาเจ้าบักชีต้านะครับ ไปขี่รถเล่นชมวิวบรรยากาศยามเช้าที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก็เดี๋ยวกำลังจะออก เดินทางกันนะครับผม ชมวิวกันนะครับ ก็เดี๋ยว ไปพบกันที่สนามบินเลยนะครับผมก็ เราใช้ มือถือถ่ายนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีกล้องติดหมวกนะครับผมก็เดี๋ยว หาทุนก่อน หาทุนซื้อกล้องติดหมวกนะครับ เพื่อที่จะให้ชมบรรยากาศขณะขับขี่ เดินทางไปนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวไปพบกันที่ สนามบินกันเลยนะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงที่ สนามบินสุวรรณภูมิกันแล้วนะครับผม ก็วันนี้พาเจ้าบักชีต้ามาขี่รถเล่นนะครับ ก็มาเจอพี่ๆ ร่วมทางนะครับ เจอพี่กับน้องนะครับหนึ่งคัน พี่เขาจะ ขี่โซนิก125นะครับผม โซนิกหัวโตเราด้วยนะครับ แล้วก็น้องอีกคนหนึ่งจะเป็น LS สีดำเทานะครับ เป็นท่อรอดนะครับทรงสวยเลย LS นะครับ ในส่วนเจ้าบักชิต้าเราก็ ทรงลุงพาเพลินนะครับ ก็วันนี้เรามาขี่รถเล่นกันนะครับ ก็ ดูเครื่องบินขึ้นนะครับ มาดูเครื่องบินขึ้นกันนะครับ ก็ ฝาก ช่อง Get Gate Channel ด้วยนะครับผมวันนี้ พามาขี่รถเล่นที่สนามบิน ก็มาเจอ พี่ขับโซนิกนะครับ แล้วก็น้องขับ LS 1คันนะครับ ก็มาถ่ายรูปเล่นด้วยกันนะครับ
Okay.
มิตรภาพร่วมทาง นะครับ ก็ทักทายพูดคุยกันนะครับผม เช้านี้อากาศดีนะครับหล่อๆเลย สามคัน สามคันหล่อๆเลยครับวันนี้ อยู่คนละมุมเลยครับ ถ่ายรูปเล่นกัน โอเคนะครับ ก็เป็นเช้าวันที่สดใสนะครับผม ฝากช่อง Get Gate Channel ด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามช่อง Get Gate Channel นะครับ แล้วก็ ผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ฝากกด ไลค์กด Subscribe นะครับ ติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อ เอาไว้ดูคลิปถัดไปนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับ ก็ขอ ลากันเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ
กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง